สวัสดีค่ะแซ่บยัวร์ by บุ๋มมาแล้วค่ะ พบกับบุ๋มอีกเช่นเคยนะคะ เมนูวันนี้เรามาพร้อมกับผัดกะเพรากุ้งค่ะ เมื่อวานไปตลาดมานะคะ ก็ได้ซื้อ กุ้งมาแช่ฟิตไว้นะคะ เราจะนำกุ้งออกมาละลายน้ำแข็งก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำกุ้งนะคะ มาแกะค่ะ แกะเปลือกนะคะ วันนี้บุ๋มจะใช้ทั้งหัวเลยนะคะ ใช้ทั้งตัวค่ะ เพราะว่าเสียดายนะคะ ราคากุ้งก็แพงมากนะคะ แกะเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาดึงไส้ตรงกลางออกเลยค่ะ ส่วนหัวบุ๋มก็จะแกะเปลือกเช่นกันนะคะ จะได้ทานง่ายๆนะคะ เราก็ตัดหัวตัดท้ายได้เลยค่ะ แล้วก็มาแกะต่อเลยค่ะ ก็คือ แกะเปลือกอันที่สองออกนะคะ อันที่สอง แกะเปลือกค่ะ ทั้งหัวแล้วก็ตัวค่ะ แล้วเราก็จะผ่ากลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะดึงไส้ตรงกลางค่ะ ออกค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากนะคะ แล้วเราก็นำไปล้างด้วยเกลือค่ะ ขยำนะคะ ไม่ต้องขยำแรงนะคะ เดี๋ยวมันกุ้งแตกหมดนะคะ แล้วเราก็ล้างเปล่า น้ำเปล่าสัก สองสาม น้ำนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเตรียมพริกกระเทียมค่ะ ตำรวมกันเลยค่ะ ใครชอบความเผ็ดมากเผ็ดน้อย ตอนนี้ก็ใส่ได้เลยนะคะ อ่า วันนี้บุ๋มทานกับลูกนะคะ บุ๋มก็จะใส่แค่นี้พอค่ะ ก็ไม่เผ็ดมากนะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็มาเด็ดใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรานะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ วันนี้บุ๋มก็จะใส่เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าใบกะเพราจะได้ใส่แล้วก็จะหอมค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวใดๆนะคะ ดับกลิ่นได้สบายเลยค่ะ เราก็เด็ดทีละใบนะคะ ใบกะเพราซื้อมาสิบบาทก็คือได้เยอะมากๆเลยค่ะ หรือใครที่มีสวนแล้วก็ปลูกเองปลอดสารพิษอันนี้โอ้โหดีเลยนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้บุ๋มซื้อมาสิบบาทก็ได้เยอะมากๆนะคะ หลังจากที่เราเด็ดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนำทุกอย่างไปล้างนะคะ มาเตรียมการทอดไข่ดาวค่ะ ไข่ดาวก็ทำง่ายๆเลยค่ะ ตั้งนะ ตั้งหม้อให้เดือดนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อนๆเลยค่ะ พอน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ใส่ไข่ลงไปนะคะ อ่ะ ใครจะชอบสุกมาก สุกปานกลาง กรอบนอก แล้วก็ กรอบๆข้างนอก ไม่สุกข้างในก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ เอาที่เราชอบนะคะ แล้วก็เราทานอร่อยอ่ะทุกคน เออ อ่า อันนี้บุ๋มก็ กรอบนอกแล้วก็ข้างในไม่สุกนะคะ เห็นไหม ไม่สุกนิดนึงนะ อันนี้ของบุ๋มนะคะ ต่อมาบุ๋มก็จะทำให้ลูกอีกหนึ่งฟองค่ะ ของลูกนี่คือชอบกินสุกนะคะ เราก็ทำแบบสุกๆเลยค่ะ นี่ สุกมากเลย เรียบร้อยแล้วก็ตักพักไว้เช่นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เลย ไข่ดาวของเรา จากนั้นก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ช็อตนี้บุ๋มลืมกด อ่า โทรศัพท์นะคะ ขอโทษที แล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่พริกที่เราตำไว้นะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ เริ่มปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ซอสส้มค่ะ ผมชอบซอสส้มนะคะ จากเขียวเปลี่ยนมาเป็นส้มแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ให้เข้ากับบรรยากาศนิดนึงนะคะทุกคน แล้วเราก็ผัดค่ะ ผัดกุ้งให้สุกเลยนะคะ บุ๋มชอบความชุ่มในการผัดกะเพรา บุ๋มไม่ชอบแบบแห้งๆนะคะ บุ๋มไม่ชอบความแห้งนะคะ บุ๋มชอบแบบชุ่มๆ อร่อยดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำขลุกขลิกเข้ากับข้าวที่เราทานนะคะ เติมใบกะเพราได้เลยค่ะ ใบกะเพราของเราก็ไม่ต้องผัดให้ดำนะคะ ผัดแค่สลดลงไปนิดนึงก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ผัดกะเพรากุ้งของเราน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟแล้วก็ทานข้าวไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ลูกสาวไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ พอดีว่าลูกสาวไม่สบายนะคะ นางเป็นโควิดค่ะ ก็ต้องให้ลูกหยุดเรียนก่อนนะคะ จริงๆแล้ว อ่า โควิดก็มันไม่ได้น่ากลัวแล้วนะคะ แต่ว่ามันเอาไปติดเพื่อนก็ไม่ดีนะทุกคน ก็ให้ลูกพักสัก สองสาม วันก่อนนะคะ อ่า มาทานข้าวด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย